ไขคำตอบหลังไทยถูก OCA ยกเลิกจัดเอเชียนอินดอร์จะลามโดนตัดสิทธิ์เอเชียนเกมและก็การเป็นเจ้าภาพซีเกม 2025 หรือไม่ค่ะ เป็นประเด็นร้อนเลยนะคะที่คนไทยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบสนั่นโซเชียลไปหมดคุณผู้ชม หลังจากมีข่าวออกมาค่ะว่าสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือว่า OCA นะคะร่อนหนังสือด่วนถึงกกทลงวันที่ 19 สิงหาคม 2567 เพื่อที่จะแจ้งไทยค่ะว่าไทยถูกยกเลิกการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนอินดอร์และก็มาเชียลอาร์ตเกมค่ะ ครั้งที่ 6 ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราต้องจัดในวันที่ 21 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็จะจัดที่กรุงเทพและก็ที่ชลบุรีค่ะ โดยในหนังสือเขาได้ให้เหตุผลเอาไว้นะคะว่าที่ไทยถูกยกเลิกการเป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่างบประมาณยังไม่ได้รับการจัดสรรและเวลาเนี่ยมันก็กระชั้นชิดเกินไปค่ะ ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบในหลายส่วน ในการของการจัดการการแข่งขันภายในระยะเวลาแค่ 3 เดือนทำให้ทาง OCA เนี่ยไม่สามารถที่จะยอมรับความเสี่ยงในครั้งนี้ได้ จึงได้มีมติให้ยกเลิกการแข่งขันซะค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยไทยได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ในปี 2020 คุณผู้ชม โดยจะจัดในปี 2021 แต่ก็ถูกเลื่อนมาเพราะว่ามีโควิดนี่แหละ ซึ่งก็เลื่อนมาเรื่อยๆ จน 3 ครั้งแล้วตั้งแต่ในปี 2021 ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ไอการที่เขาอดทนรอมาเนี่ยก็ถือว่าเขาให้โอกาสเรามามากพอแล้วนะคะ และในปีหน้าในปี 2025 เนี่ยก็จะถึงกำหนดจัดรอบใหม่ที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมันก็ใกล้กันมากๆเลยเพราะว่าปกติเขาจะจัดทุกๆ 4 ปี ทาง OCA เนี่ยเขาก็ถามเราว่าเอ้ยไทยจะจัดชัวร์ใช่ไหมไทยก็บอกว่าจัดแน่แต่ว่ามีปัญหาเรื่องงบอยู่ก็คงจะหาทันเดือนพฤศจิกายนแหละ ทาง OCA เนี่ยเขาก็ถามมาหลายรอบแล้วแหละว่าไทยเนี่ยจัดชัวร์ใช่ไหมไทยก็บอกว่าจัดแน่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องงบอยู่ ก็คงจะหาทันแหละรอเรื่องพฤศจิกายน ซึ่งไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่มีใครเขาอยากจะมานั่งเสี่ยงด้วย งั้นก็เลยต้องมีการยกเลิกไปก่อนค่ะ ซึ่งพอมันมีข่าวแบบนี้นะประชาชนเนี่ยก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะไอ้การที่มายกเลิกแบบนี้เนี่ยการยกเลิกการเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันกระทบกับไทยเราหรือเปล่า นักกีฬาของไทยเราจะโดนแบนไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามีการโดนแบนเอเชียนเกมด้วยเนี่ยโหคุณผู้ชมเสียหายหนัก เนื่องจากว่าโอลิมปิกบางกีฬาค่ะก็คัดตัวจากอันดับในเอเชียนเกมด้วยค่ะ เรื่องนี้ค่ะทางผู้ว่ากกทนะก็ได้ออกมาให้คำตอบให้คนไทยได้สบายใจแล้วว่าไทยได้รับผลกระทบแน่นอนค่ะ ทั้งในเรื่องของความเชื่อมั่นภาพลักษณ์ของประเทศ อีกทั้งในเรื่องของค่าชดเชยต่างๆ อีก อย่างค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะคะที่ OCA เนี่ยเขาได้มีการขายไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ยังต้องมีการจ่ายค่าวางระบบ IT อีก 50 ล้าน ไหนจะค่าเตรียมค่าเดินทางของบางประเทศนะคะที่เขามีการจองตั๋วมาแล้ว แล้วก็ยังมีอีกมากมายที่เขาต้องมีการจ่ายไปก่อน เพราะมันไม่ใช่แค่ว่านักกีฬาไทยเท่านั้นที่เสียโอกาส แต่มันก็ยังมีอีก 44 ประเทศที่เขาต้องเก็บตัวกันมาค่ะ ส่วนประเทศไทยเราเนี่ยก็เสียแน่ๆอยู่แล้ว เสียก่อนหน้านี้เนี่ยก็งบประมาณคุณผู้ชม 980 ล้านบาทในการเก็บตัวนักกีฬาไปเปล่าๆค่ะ และหากว่าไทยไม่ยอมจ่ายค่าชดเชยก็เป็นไปได้นะคะว่าทาง OCA จะพิจารณาตัดสิทธิประเทศไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเอเชียนเกมในนามประเทศไทยเองที่นาโกย่าในปี 2026 นะคะซึ่ง ถ้าจะส่งเนี่ยก็ส่งได้ในนามกีฬาใต้ธงของ OCA เท่านั้นค่ะ และถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะผู้ชมห้ามใช้ธงชาติในการเข้าแข่งขันเนี่ยก็คงจะดูไม่จืดเลยค่ะ ซึ่งต่อจากเรื่องนี้เองนะมันก็ทำให้เกิดกระแสต่อกันอีกผู้ชมว่าหากว่ามีการที่ว่าไทยเนี่ยถูกยกเลิกการจัดเอเชียนอินดอร์และไม่มีการจ่ายค่าชดเชยที่เกิดขึ้นเนี่ยทาง OCA เนี่ยจะห้ามไม่ให้ไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเอเชียนเกม 2024 ที่ญี่ปุ่น และก็จะถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมในปี 2025 ไหม ทาง OCA อาจจะห้ามไม่ให้ไทยส่งนักกีฬาลงเอเชียนเกม 2026 ที่ญี่ปุ่น และก็ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นเจ้าภาพซีเกม 2025 ไหมค่ะ เรื่องนี้นะคะผู้ว่ากกทเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะบอกว่าแม้ว่าจะมีการยกเลิกเอเชียนอินดอร์แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับซีเกม 2025 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ซึ่งก็ต้องแยกกันก่อนว่าเอเชียนอินดอร์กับซีเกมเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ที่ผ่านมาหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็ยกเลิกการเป็นเจ้าภาพ แต่ก็ไม่เห็นว่ามีประเทศไหนถูกแบนแต่อย่างใดค่ะ เรื่องนี้ผู้ว่ากกทได้มีการกล่าวไว้ แต่ก็ต้องขอบอกก่อนแล้วผู้ชมว่าหลาย ๆ ที่ที่เขาถูกยกเลิกการเป็นเจ้าภาพกีฬาใหญ่ ๆ ระดับทวีปหรือว่าระดับโลกเนี่ยมันก็จะมีสาเหตุมาจากปัญหาด้านเชื้อชาติบ้างศาสนา หรือว่าสงครามการสู้รบบ้าง แต่ว่าของไทยเราเนี่ยมาจากเรื่องงบประมาณจัดไม่พอเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้ามากเลย เรียกได้ว่าเป็นความอัปยศระดับนานาชาติเลยก็ว่าได้ สภาพนี้นะคะบอกได้เลยว่าชาวเน็ตเขมรเนี่ยเกียมและเกียมที่จะด่าเราแบบไม่ได้ผุดได้เกิดกันแน่ ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เห็นกันเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ทำให้เรารู้นะคะว่ารัฐบาลของเราเนี่ยทุกๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยให้ความสำคัญกับกีฬาแล้วก็การศึกษาน้อยลงมากขึ้นทุกทีนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะไม่ให้ค่ากับยาบ้า 5 เม็ดซะมากกว่าการกีฬาซะอีกค่ะ